สวัสดีนะครับผมสวัสดีเช้าวันที่ สิบหกนะครับ วันนี้วันรวยนะครับผม หนุ่มบัวทองมาบอกให้แม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผมรวยๆเฮงปังๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้ เอากล้วยนะครับมาฝากหนุ่มบัวทองแต่เช้าเลยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม กล้วยมาฝากสิบสองหวีนะครับผม เดี๋ยวทางคนน้อยหวานๆกับเขาบ้างนะครับผม ก็ทานหมดแล้วนะครับกล้วยนะครับผมก็จะเหลือแต่ หญ้านะครับผมเนเปียแล้วก็สับปะรดนะครับผม หนุ่มบัวทองขอกราบขอบพระคุณนะครับแม่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ที่เมตตาหนุ่มบัวทองนะครับผม บ้านใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะได้ขึ้นไปอยู่บ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาไปก่อนนะครับผม อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละครับผม ฝาก หนุ่มบัวทองด้วยนะครับผมแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผม ขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณ แม่ๆที่มาเมตตาหนุ่มบัวทองครับผม ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ร่างกายดีสุขภาพดีนะครับผม กินหญ้าสบายๆไปก่อนนะครับผม ขอบพระคุณนะครับที่มาเมตตาหนุ่มบัวทองนะครับผมขอบคุณครับผม กินพิงสบายไปเถอะเนาะนะครับผม กินทั้งพิงด้วยพิงไปด้วยต้นไม้ไปด้วย จะเอาอะไรสบายป่านนั้น นั่งสบายใจเลยนะครับผม ยืนพิงต้นไม้ ต้นไม้ตายด้วยท่านหนุ่มนะ นั่งสบายเลยนั่งสบายเลยนะครับผม ขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับผม